ทัศนศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดนิทรรศการศิลปนิพนธ์สว่าง เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2564 สำนักศิลปะและวัฒนธรรม ร่วมกับสาขาวิชาทัศนศิลป์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดนิทรรศการศิลปนิพนธ์ สว่าง Visual Art Thesis Exhibition โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.หิรัญ ประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิด ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.คาร พยุงพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพฑูรย์ ทองดี รองผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ตลอดจนศิลปินและนักศึกษา เข้าร่วมที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพฑูรย์ ทองดี ผู้รับผิดชอบโครงการกล่าวว่า นิทรรศการที่จัดขึ้นโดยสาขาวิชาทัศนศิลป์ในครั้งนี้ เป็นผลงานที่นักศึกษาสร้างสรรค์ขึ้น จากกระบวนการค้นคว้าวิจัยทางทัศนศิลป์ โดยมีการกำหนดหัวข้อโครงการที่จะศึกษา ตามความสนใจ และแรงบันดาลใจเฉพาะบุคคล โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นผู้ให้หลักคิด และข้อเสนอแนะเพื่อการค้นคว้าสร้างสรรค์ และสรุปผลการดำเนินงานผ่านเอกสารประกอบผลงานทัศนศิลป์ ทั้งนี้เพื่อต้องการสื่อสาร และเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจทางด้านศิลปะ สามารถค้นคว้า และสามารถปฏิบัติการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ด้วยเนื้อหาและเทคนิควิธีการต่างๆได้ รวมถึงในส่วนของผลงานศิลปะนิพนธ์ ได้ถูกนำมาจัดแสดงสู่สาธารณชน อันเป็นการเผยแพร่ความรู้ และสุนทรียภาพทางความคิดสร้างสรรค์ ประกอบด้วยผลงานด้านจิตรกรรม ประติมากรรม และสื่อผสม นิทรรศการ Visual Art Thesis Exhibition Bright จัดแสดงจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญผู้สนใจร่วมรับชมผลงานทัศนศิลป์
ใหญ่โต และก็มีความ
อธิการบดีนะครับท่านอาจารย์ยิ่งบาติกนะครับ ซึ่งอาจารย์ยิ่งก็
เดี๋ยวนะ
น่าจะยังอยู่กับเรา
ถนัดของพวกเรานะครับ และสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมันก็คือทฤษฎี10,000 ชั่วโมง ถ้าเรายิ่งทำเราก็ยิ่งฝึก